สวัสดีครับเพื่อนๆ สมเด็จ ทะลุซุ้ม องค์นี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ตรวจสอบด้วยกล้องวิทยาศาสตร์ และ ให้อาจารย์คมตึกแดง อาจารย์บอยเป็นคน ถ่าย กล้อง 1600X ผมก็เคยไปเช็คที่พันทิปครับเพื่อนๆเขาบอกพระรุ่นนี้เขาไม่เล่นกัน เขาไม่ดูมวลสารนะครับเพื่อนๆเขาดูแต่พิมพ์ เขาบอกพระผิดพิมพ์ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูให้ดี ผมไปอาจารย์คมตึกแดง ตรวจสอบด้วยกล้อง 1,100X เขาอธิบายมวลสารนู่นมวลสารนี้ครับ ถูกต้องตามหลักวิชาการหมด พระยุคแรก ยุคต้น เสร็จแล้วผมก็ไปหาอาจารย์อลามเรืองฤทธิ์ที่สมุทรปราการ ใช้น้ำยาตรวจสอบอายุ และกล้องไมโครสโคป500กล้องท่านอาจารย์อลาม สามารถแยกธาตุได้ด้วยครับว่ามีมวลสารอะไรบ้างอะไรบ้างเพื่อนๆ สถาบันพระแท้ สมาคมยอมรับทั่วโลก ผมยังไม่พอครับเพื่อนๆผมยังไปที่ให้อาจารย์กล้าเกียรติศรินที่สายสองอีก ตรวจสอบด้วยกล้อง ด้วยความชำนาญการของอาจารย์กล้า อาจารย์กล้าก็ออกใบรับรองให้ผมอีก แล้วก็ลงบันทึกในบันสมุดของอาจารย์กล้าไว้ พระองค์นี้ครับ อาจารย์อลามออกให้ผมใบรับรองสถาบันพระแท้ อาจารย์กล้าเกียรติศรินสายสอง อาจารย์คม ผมยังไม่ได้ออกเพราะว่าผมออก อีกองค์หนึ่ง ออกเฉพาะอาจารย์คมครับ7องค์ครับ เพื่อนๆ ผมไม่เคยเจอเซียนถ่ายรูปดูแล้วก็บอกว่าพระ ผิดพิมพ์ พระไม่ใช่ผมงงครับเพื่อนๆขอบคุณครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ